แต่สิ่งที่ให้คนไทยได้ดูดูตรงนี้ครับดูดีๆครับ ผมเชื่อว่าคนไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเห็น อะไรรู้ไหมครับ อยากให้พวกเรา ดูพระหัตถ์ในหลวงครับ ดูมือในหลวงครับ เป็นยังไงครับ ลองดูครับ ดูพระพักตร์พระองค์แล้วนะ ลองดูมือในหลวงครับ นี่คือมือของพระเจ้าแผ่นดิน ของคนไทยครับ จะมีใครสักกี่คนได้เห็น พระองค์ทรงงานให้พวกเราอะ ทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อคนไทยทั้งชาติ เห็นมือของพระองค์ไหมครับ ไม่ใช่พูดแต่พระองค์ทำเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิต มือจึงเป็นแบบนี้ครับ นี่คือพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา